ครับผมสวัสดีครับ ก็ขอเชิญ แฟนคลับเมืองทองยูไนเต็ดทุกคนนะครับ แฟนคลับคุณต้าเมืองทองทุกคนครับ สำหรับกิจกรรมวันที่ 19 กรกฎาคม 2552นะครับวันอาทิตย์นี้ที่ 19 นี้ขอเชิญแฟนคลับทุกคนนะครับ มาร่วมกิจกรรม meeting แฟนคลับที่สนามธันเดอร์โดมเรานะครับ
สวัสดีครับ 19 นี้นะครับ แฟนคลับเมืองทองทุกท่านครับ ขอเชิญร่วมพบปะสังสรรค์กันนะครับ วันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับ ตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงถึง 4 ทุ่มนะครับ ที่สนามธันเดอร์โดมแห่งนี้นะ พวกเราจะได้พบปะสังสรรค์แล้วก็พูดคุยทำความสนิทสนมคุ้นเคยกัน ก่อนที่จะเปิดเริ่มเลก 2นะครับ บัตรราคา 350 บาทนะครับ จัดจำหน่ายที่คนนี้นะครับ นี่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 
ครับสวัสดีครับ งานนี้นะครับถือเป็นงานครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของแฟนคลับเรานะครับ ในงานภาคกลางวันนะครับ เราก็จะมีการเตะฟุตบอลนะครับ เพื่อกระชับความสัมพันธ์แล้วก็มีการเล่นกีฬามหาสนุกหลายอย่างเลยนะครับ เล่นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงและเด็กนะครับ ส่วนนอกนั้นในงานกลางคืนนะครับ ก็จะมีร้องเพลงคาราโอเกะจับของรางวัลนะครับ ของรางวัลจากนักเตะของเราเองนะครับ แล้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์ครับจาก staff อีกอื่นอีกมากมายนะครับ อยากให้มาจริงๆครับงานนี้ครับรับรองว่ารับประกันความมันครับผม
ก็อยากเชิญชวนอุลตร้าเมืองทองทุกท่านนะครับ เข้ามาร่วมสนุกกันครับ มาร่วมเตะบอลกันแบบ สนุกสนานนะครับ ไม่ซีเรียสอะไรครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็มาเลี้ยงกันครับ รับรองว่าสนุกแน่ๆครับ ขอบคุณครับ